ครับ
ประจวบหมดจนเรียบร้อยอ่ะนี่
โทษนะฮะทางคอมเมนต์ยังไงคอมเมนต์คุยเป็นเพื่อนโกทีวีเขาหน่อยก็แล้วกันนะ
ครับผมโค้ชทีวีเหงามากเลย
คือ ไอ้ที่หายกู
มาไม่หยุดเลยเหรอ
ไม่แล้วเราทำรายการอยู่แม่งก็เม้นจังบอกเราเลิกเม้นแล้วไม่อ่านเม้น
งอนอีกแล้วเวลามึงไลฟ์เมื่อคืนกูเข้าไปพิมพ์มึงก็ไม่อ่านกู
มึงก็ไม่อ่านเม้นพวกกูเหมือนกัน
มึงก็ไม่อ่านมึงกูแล้วก็บอกว่า
คราวนี้กูไม่อ่านมึงบ้างไหมอ่ะ
แล้วมึงก็บอกว่าช่องกูแม่งชื่อเหมือนเว็บพนัน
อืม
ไอเวน อันนี้จังหวะนี้โทนคุง99
ช่องอะไรช่องอะไรชื่อช่องอะไร
เหมือนเว็บพนันไหมพี่
อ๋อ เหมือน
ป้า ไม่น่าไม่อ่านผมเลยพี่
พี่ตู่ติดงานเหรอครับเพิ่งมาไม่รู้ว่าอะไรหรือเปล่าเขาผู้ใหญ่ไม่ชอบฮะเขาผู้ใหญ่เขาบ่นอยู่
มึงไปปั่นอีกแล้ว มึงไปปั่นอีกอะ
นี่ที่
ถ้ามึงไปปั่นเนี่ยเขาเนี่ยแม่งเขาเนี่ยมันเม้นไม่หยุดเลย
ไอ้โท นทีแรก50-50พอตอนหลังกูเริ่มไม่ชอบจริงอะ
ตอนนี้มันนั่งไม่ติดแล้ว กูว่ามึงเอาเฉือนเนื้อตัวเอง ถ้าเกิดว่าแป๊ดแรกแล้วเกิดเลือดพุ่งเนี่ยอาจจะคม
ไง
นี่กูมึงเป็น 20th Century Fox หรือว่ามึงเป็นไอ้สิงโตเหยียบอะไรด้วยเปล่าวะ มึงบ้าป่ะเนี่ยมึงจะเจาะกูทำไม
ครับผม
ซึ่งในทางกลับกันถ้าเป็นสมมติเป็นเท่หรือเป็นปีกตัวอื่นในบ้านเรา
คงเป็นวิชา
ไม่ใช่นั่นเท่อุเทนนั่นเท่อุเทนอัน
มา
นี่อย่างนี้ก็เอาด้วยวะ
นี้เท่เจริญศักดิ์ มันเอาที่มันเก็บหมดละ
นี่ มันนิดหน่อยเองนะโอ้โห
3 บาท 5 บาทมันเอาหมดอ่ะบางทีมันเตรียมเพลงแปลงมาด้วยนะมันตอนท่องเพลงแปลงมาแล้วแม่งก็ลืมเนื้อ
แค่เท่นี่นะ
เท่เจริญศักดิ์มันเอาว่าไปเทศอุเทนพรหมินทร์คงเป็น
โอ้โห
วิชา
วิชามาเนี่ย
คงเป็นวิชามาร
มูเซนอัลกาซานีแล้วก็ไอ้
บาเซลอ่ะ
บาเซลจราดี้อันนี้ลูกนี้ก็ซิปโควิดก็จากจังหวะเตะมุมลุ่งรัดเปิดมาอย่างแม่นให้เอเวอร์ตันมง แล้วก็ซิปโควิด
เขาไม่ไปหาหมอฮะ
ทำไมฮะ
ซิปโควิดอ่ะ
อ๋อเขาเรียกว่ากักตัวอยู่15 วัน
สุดยอด
แล้วปรากฏเชื้อมันหาย
นี่
มันก็เลยไม่ต้องไปหาหมอ
เล่นทุกดอก
ซิปโควิดแม่ง2 ปีผ่านไปแล้วมึงจะขุดมาเล่นอีก
คงเป็นวิชามาร
พี่ผมจะบอกให้มันเป็นทริคผมเวลาเขาตัดกล้องแคบพี่อ่ะตัดมันก็จะเป็นช่วงที่ผมแม่งจะคิดมุกว่าไอ้ห่าเอ้ยผมแม่งจะเต็มมุกอะไรดีอะไรเงี้ยสมมติว่าเสร็จปุ๊บแล้วพอกล้องกว้างปุ๊บ
ปั๊บ หาว่าเป็นฮาแลนด์ เฮ้ยเป็นฮาแลนด์มาทำไมฮาแลนด์หน้าเบ้วะ ทำไมยังไงว่ามันยังไง
ไอ้เหี้ยน่า
ปากเบิร์นกันวะนะโอเค
โอเคโอเค
อันเนี้ยเขาเรียกว่าตลกมุมกล้องพอตัดมาแค่ปุ๊บ
เอา
คนแม่งก็จะหา
น่า
เสร็จแล้วมันก็จะเป็นเรื่องมุมกล้องพอคนหาผมเสร็จปุ๊บตัดมาต่อปั๊บ
เอา ใครวะ
ซนเฮืองมินมา
เมื่อตัว
ซนเฮืองมิน
มัน
มึงทำ
ทำไมฟันมันเหยินวะ
ซอน
เนี่ย
ฮัลโหลซอน
Hello where are you go tonight
ซอนนี่พูดภาษาเกาหลีใต้ได้ไหมฮะ
เอาได้นิดหน่อย
ขอภาษาเกาหลีใต้สักหน่อยฮะ
ฮันยองสลังเฮโยฮียังแรงว่ายร้อยโว้ยสลังเฮโยวะอุ้ยร้อยว่าย
ครับ มีคอมเมนต์บอกพี่โย่งบอกเอากูมาทำอะไรวะเนี่ยครับ
เฮ้ยจริงๆกูไทยลีกมาเนี่ยกูก็ดูแต่กูคิดว่าเป็นรายการที่แบบมีสาระนะ
ครับผมผมต้องขอโทษพี่ด้วยจริงครับผมต้องขอโทษ
กูก็ยังงงเหมือนกันเว้ย
ผมขอโทษพี่โย่งแทนทีมงานด้วย
เฮ้ยแหวกแนวเลยนะ
ไม่คือพวกผมก็ไม่ได้กะทำอะไรอย่างนี้เจ๋งคนเดียวเลย
ต้องขอโทษพี่ ครับ ครับ
ไม่เคยคิดเลย
เจ้านายมันบอกว่าเวนี่ดี
ครับผม
ชอบ
ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้เลย
ถ้าเวนี้ไม่ดีนะผมไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไม่แต่ที่รายการต้องเป็นอย่างนี้แหละสาระมากไปก็ใช่ป่ะ
ครับผม ครับผม
ใช่ฮะขอบคุณพี่ครับผมครับ
ครับครับครับ
ผมได้อยู่นานๆ
คือเอาคนไม่มีสาระมาเนี่ยมันก็เอาเป็นสาระไม่ได้หรอกเข้าใจป่ะพี่จะเข้าใจรายการ
โคตรวิ่งเลย
แค่นี้พี่โยกเขาชมกูอยู่เปล่าวะ
ครับครับ
น่าจะอย่างนั้น
ไม่กูหมายถึงสองคนเลย
เขาบอก เขาบอกด่าอยู่นะครับ
พูดตรงๆนะตอนนี้หน้าเป้าไทยนะมีธีรศิลป์อดิศักดิ์นะที่เล่นเป้านะ
ก่อนอื่นนั้นสายันต้องกล่าวคำว่าสวัสดีและลาก่อน
ร้องก่อนพี่
อ๋อไม่ร้องแล้วครับเสียงไม่ไหว ไก่หมุน จ้า ผมไม่รู้เห็นมันหมุนกันอยู่
โค้ชตอนนั้นเป็นราชโกปาเขาก็เรียกเข้าไปคุยเลยผมเอาคุณมาเนี่ยคือผมไม่ต้องการให้คุณมาแค่พักบอล ผมต้องการให้คุณแบบ
ยิงประตู
ยิงประตู โอ้โหเราหลังจากนั้นก็แม่งแบบเปลี่ยนเลยพวกเปลี่ยนรายการเล่นฟรีคิกแม่งยิงเองจุดโทษยิงเองเตะ corner ไปเตะแล้วมาโมงเองด้วย
ก็เกินไป ซึบาสะแม่งยังไม่ทำอย่างนั้นเลยพี่
แล้วไม่ แล้วการไล่เลเวลระดับเสียงด้วยนะ
ดีนะไม่ยิงจุดโทษไปเซฟเองอีก
โอ้
มันไม่ได้
ดู มึงไม่ต้องมา
ตู่ตายเลยไอ้ตู่ตายเลยไอ้ตู่ตายเลย เจอเตะมุมแล้วไปโหม่งเองไอ้ตู่ตายแล้วไอ้ตู่ตายแล้ว
แล้วก็ต่อด้วยยิงจุดโทษเซฟเอง
เรายิงจุดโทษเซฟเองอีก